คือถวายน้ำเรื่อยๆนี่ล่ะครับ
โอ
ทุกเดือนเลย้บ่ค่ะ
แม่นครับทุกเดือน เดือนละ 50แพ็ค100แพ็คไปจั่งซี้ล่ะครับ
อืม
อืม
เพิ่นเชื่อในการเฮ็ดจั่งซี้
น้องเบล
งวดที่แล้วก็เห็นว่าได้อยู่แต่ว่าได้บ่หลาย
โอ
แต่ว่านี่เพิ่นออกรถใหม่พู้นเดะนี่
้ โอ้
โอ้ <laughs> คันละล้านกว่าพู้น
โอ้
ถูกจะได้ออกรถ
เดะนี่
ทุกท่านครับผมวันนี้เราจะมาตามแนวทางของน้องเบล
ปล่อยบ่แม่นบ่
นะครับ
เออปล่อยมื้อนี้แม่นบ่
วันนี้
คือว่าสิปล่อยมื้ออื่น
จะมา ขอแนวทางเด็ดๆเลยนะครับ ก็มีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะฮะฝากปัจจัยมาร่วมกับน้องเบลด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังกันครับ
เดียวครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
น้องเบลค่ะ
มาหอดจอดถึงฝ้าวพี่น้องน้องเบลสิไปงาน
<laughs> แม่นครับเพิ่นโทรด่วน
แอด ทีมงานเหยียบปักหูหลุดมาเลย
ครับผม
ไปข้าวว่างวดที่แล้วนี่ แตกว่าสำนักแตกตัวใดเนาะ
ก็06แหม
เออ
อืม
คือบ่ได้เงื่อมเลขมาแต่ไสตัวนี้
เลขยอดผ้าป่าเพิ่นดอก
โอ้วัดหนองน้องตาลนี่บ่
แม่นครับยอดผ้าป่าแต่ว่าอั่นก็ลงในกลุ่มของเจ้าของหั้นล่ะ
อืมบางหันเพิ่
แต่ว่ามันก็บ่ได้ลงตรงเนาะ
อืม
นติดงานหลายเนาะ
ครับผม
ลงอั่น
บางหันเนาะ
ลง09แต่ว่าเจ้าของซื้อ09บ่ได้ก็เลยปีนหัวเอาเป็น06ก็เลยได้ผู้ใดซื้อ
อืม
เล่นจั่งซั้นก็มันก็ได้เนาะมันก็บ่ได้
ค่ะ
เออ
ตรง
มันก็เป็นโลกตัวเดียวเนาะ
แม่นครับ
เลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
มันก็บ่ได้ตรงแหม
ที่น้องเบลได้นี่คือว่าอั่น
เมื่อนั้น
เพิ่นบ่มีขายให้บ่09
แม่นครับ
อ๋อคนสิได้
เพิ่นสิได้
เอาเดี๋ยวก่อนอื่นเนาะ
<laughs>
เออ
มี FC ฝาก
ก่อนอื่นมี FC ฝาก
เออ
ครับ
บายสีช่วยบายสีอะไรเนี่ย
ทำบุญนั่นล่ะมันเหลืออันน้องเบลก็ไปหลายวัดอยู่เนาะต้น
อืม
แม่นแม่น
เงินไปหลายวัดอยู่
ครับ
คุณจำเนียนนะคะ1,000 บาท
ครับสาธุครับสาธุสาธุ
เพิ่งได้มามอบนะคะ ดีใจน้ำเด้
ให้
ครับสาธุ
องวดที่แล้ว
เขาอยากให้เขียนรายชื่อแล้วสวดให้เขาด้วยอย่างเงี้ยครับผม
นำครับ
อืม
อ๋อครับมันก็มีหลายงานอยู่
คุณจำเนียน
รายงานนะ
<laughs> ครับมันก็มีหลายงานที่สิได้ร่วมบุญกันเนาะ
ครับ
อืม
ผู้ใดรู้
บวงสรวงนี่รายงาน
แม่นครับหลายงานครับ
อืม
ค่ะบ่ต้องห่วงเนาะค่ะ FC
ครับ หลายงานก็
การตอมเพิ่นเดินสายบุญ
ครับบอกบุญเรื่อยๆ
โอ
ในกลุ่ม
้
อันนี้สิไปไสก็ค่ะเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็สิไปงานเพิ่นเป็นงานวัฒนธรรมนี่ล่ะ
โอ
ครับทางหนองวัวซอ้พู้นล่ะ
โอ
ได้ฟ้าวไปเพิ่นโทรมาด่วน
้ โตมาด่วน
อืม
ครับผมเกือบ
เกือบบ่ทัน
เอา
บ่ทันล่ะ
ขออนุญาตถามแล้วน้องเบลนะ
ครับ
ไอ้ที่ว่าลูกศิษย์อาจารย์ต้อมที่ถูกงวดละแสนเนี่ยตอนนี้เขาได้หรือยังครับผม
ยังบ่รู้ครับ
เพิ่
ว่า
ยัง
นถวายยังค่ะจังใด
ก็คือถวายน้ำเรื่อยๆนี่ล่ะครับ
โอ
ทุกเดือนเลย้บ่ค่ะ
แม่นครับทุกเดือนเดือนละ 50แพ็ค100แพ็คไปจั่งซี้ล่ะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าวันที่30เพิ่นสิบวงสรวงอยู่บ้านเพิ่นก็ให้อาจารย์ต้อมนี่ไปเพิ่นเฮ็ดทุกปี
อืม โอ
เพิ่นเชื่อในการเฮ็ดจั่งซี้
อืม้
อืม
อืม
ครับก็บ่ได้ว่าให้ผู้ใดเฮ็ดดอกก็คือว่าเพิ่นเชื่อเนาะความเชื่อเชื่อแล้วถึงจะเฮ็ด
อืมเออแม่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ถ้าบ่เชื่อแล้วเฮ็ดมันสิบ่ได้หยัง
อืม อืม
ครับ
อืม
ครับผมอันนี้เพิ่นเชื่อแล้วเพิ่นเฮ็ดเพิ่นขายของ เพิ่นอันไลฟ์สดออนไลน์ขายของนี่ล่ะ
อืม งวดที่แล้วเขาได้ไหมครับน้องเบล
งวดที่แล้วก็เห็นว่าได้อยู่แต่ว่าได้บ่หลาย
โอ
แต่ว่านี่เพิ่นออกรถใหม่เพิ่นนั่นนี่
้ โอ้
โอ้
<laughs> คันละล้านกว่าเพิ่นนั่นนี่
ถูกจะได้ออกรถไปโอ
แม่นอาจารย์ต้องไปเจิมให้
้
ทะเบียนหยังค่ะ
อยู่
อืมเออป้ายแดง
เออ
ทะเบียนรถน่ะ
ทะเบียนป้ายแดงบ่เดี๋ยว
เอออืมนั่นนั่นบาดนี้เอ้า
หาหา
เว้ยถ่ายรูปอยู่
ทะเบียนป้ายแดง
แม่นเพิ่นเพิ่งให้อาจารย์ต้อมเจิมรถให้ว่างใดนี่ล่ะ
เขาถูกเลขจนได้ออกรถใหม่แล้วครับ
แม่นครับทั้งถือเลขทั้งขายของนำจั่งซี้นะ
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งให้ถ่ายรูปไว้อยู่
เพิ่งไปเจอมาแม่นบ่
ไปเจิมมาว่างใดๆนี่ล่ะครับ
หมาดๆเลย
ครับ
อืม
ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเกินเดี๋ยวความเสียแล้วนั่นเดี๋ยวเนาะ
แม่นครับแม่น
<coughs> เสียแล้วจะเฮ็ด
อ่า ครับ ทะเบียนรถอันป้ายแดงเพิ่นเนาะ
ค่ะ
4ตัวก็คือ 2223
อุ้ย
สอง
2223
ครับ
สองฮะ
22
2223
แม่นครับ
แม่น 23
โอ้เลขสอง
2223 ครับป้ายทะเบียนรถเพิ่น
การเรียนเอา
มาหลุดป้ายขาวกันอีกเส้นหนึ่งพี่น้อง
ป้ายแดงเลยมัน
อันนี้
Fortuner
เป็นป้ายแดง
คันละล้านกว่า
โอ้
เออ
เพิ่นให้อาจารย์ต่อไปเจิมให้บ้างได้ดีล่ะ
โอ้
เพิ่งมาล่าสุดเลย
เติมรถว่า
ครับผม
โอ้ แล้วน้องเบลฝันหรือยังครับผม
ยัง วันนี้ยังบ่ฝันยังบ่ทันได้ตัวที่เนาะๆนะ
อืม โอ้
แต่ว่ามีเลขมาก
ครับผม ครับก็มีเลขที่ว่าไปทำบุญ วัดป่าวังน้ำเย็นมาที่แล้ว
อืม
เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นเป็นงาน
ค่ะ
เฮาได้ไปร่วมงานนำเพิ่นพอดีเพิ่นกำลัง บายศรีสู่ขวัญนาคเป็นกลุ่มใหญ่เลยเด้
ค่ะ
เออเออ
ครับผมประมาณ 30-40 รูปนี่ล่ะ
อืม
ที่จะบวชในมื้อนั้นเนาะ
อืม
อืม
เป็นอุปสมบทหมู่แหมในวัดป่าวังน้ำเย็นที่ดังๆในตอนนี้ล่ะ
อืมอืม
ค่ะ
อยู่สารคามนะ
โอ้ครับ
ก็คงสิฮู้กัน
อืม
<laughs> ไปที่นี่เพิ่นโปรยทานพระอาจารย์ ที่เพิ่นดังๆอยู่หั่นล่ะเพิ่นโปรยทานเพิ่นโปรยแบงค์พุ่นเด้
อืม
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 ผมก็เลยได้นำเพิ่น3แบงค์ก็เบิ่งเลขท้ายอันแบงค์เพิ่นน่ะ
ปัดโจ้
อ่า
ครับสิมี096 097แล้วก็064ได้ 3ใบ
0 097
แบงค์20ได้3ใบ
ยังก็เลข
0
096
096
ครับ แล้วก็097
096 ค่ะ
ครับแล้วก็064
064
ครับ
096 097
06
064
064 ใบหนึ่งมันสิบ่คือหมู่แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นแบงค์ใหม่เนาะมันลั่น
โอเล่
ครับ
นำเบอร์แต่ว่าอีกใบหนึ่งน่ะ มันเบอร์บ่คือหมู่
เออ
อืม
ครับ
บ่ แต่ว่าทะเบียนรถนี่อาจารย์ต้องไปเจิมยามใดออกยามนั้นเด้
แม่น รถป้ายแดงอันผู้ที่ว่าถูกเป็นงวดละแสนหั่นล่ะ
โอ้
ที่เพิ่นได้ออกรถนะ
ที่เพิ่นหมานหมานน่ะ
แม่นแม่นครับ
เพิ่นถวายทำบุญด้วยน้ำ
ครับ
ส่วนมาก
เพิ่นว่า ท่าน้ำได้เป็นเศรษฐี
โอ้
แม่นอีหลีเด้เนาะ
แม่นไม่ดีเลย
เออ เพิ่นทานทุกมื้อเพิ่นก็เลยได้เป็นเศรษฐี
ครับ
แม่นครับ
ท่านด้วยใจเนาะ
ท่าน้ำ แม่นครับทำด้วยใจทำเชื่อ
ท่านด้านเดือดศรัทธาพร้อม
ศรัทธาแล้วก็ความเชื่อถ้าบ่เชื่อถ้าอั่นเราเฮ็ดหยังมันก็บ่ได้ดอกถ้าเราบ่เชื่อน่ะ
แม่น
อืม
มันเกิดขึ้นจากความเราเชื่อก่อน
แม่น
สิเฮ็ดไปคือเอ้าเฮ็ดเบิ่งก่อนนะเขาเจ้าคือได้แต่ว่าเจ้าของบ่เชื่อแหม
มันมีประโยชน์
อืมบ่
เฮ็ดตามเขาบ่มีประโยชน์คือเก่า
โอ้ อืม
ต้องเกิดจากความเชื่อซะก่อน
ครับผม
อืม
แม่นต้องเกิดจากความเชื่อความศรัทธาเจ้าของ
069ไอ้096
ครับ 096 097 064 ครับให้เป็นแนวทาง
097 แล้วก็ 064 ไปซะก่อน
ครับผมให้เป็น
ค่ะ
จะมาย้ำโค้งสุดท้ายอีก
แนวทางไปซะก่อนแต่ว่าสิให้เน้นให้ย้ำมันก็บ่ได้อะนะ
บ่ทันฝัน
<laughs> ว่ามักตัวใดเป็นพิเศษก็มักซุตัวแหล้ว
ตัว
เขาได้มาแล้วเนาะ
เอา
ครับ
บาดนี้ก็น้องเบลก็สิไปทางอื่นบ่คะเนี่ย
แม่นครับแต่ว่าผู้ใดอยากได้กับข้าวรายวัน
อ่า
แนวทางก็อยู่ในกลุ่ม
โอ
อ๋อ
<laughs> ทัก LINE กันมาได้
้ค่ะ ทักไลน์เนาะ
จากแรกหันเอาเบลได้พี่น้อง
ครับ
ค่ะ
กับเบอร์โทร
อันเก่ามันบ่
ที่ตามให้ไปนั่นล่ะครับ
เบอร์ใดก็ค่ะเอา
เบอร์088ครับ
088
088 612
612
6938
6938
ครับผมเบอร์นี้ก็ add LINE มาได้
แอดได้เอาเนาะ
เอ็ดไล่มาเอาพี่น้อง
ครับผม add LINE มาได้
สำหรับอาหารกลางวัน
แม่นครับแนวทางก็ให้ในกลุ่มหั่นล่ะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
อืม
ก็มื้อวานนี้เนาะ
เขาไล่วัน
เออ
ได้บ่
แนวทางไล่แหม
เป็นยังไงครับ
ให้เขาเจ้าในแนวทางในกลุ่ม
อืม
อ่า
อืม
อ่า
ได้กันตรงๆเลย
อ
โอ้
ตัว
เขาเจ้า
ื
ใด
ม
ก็อัน มื้อวานนี้แนวทางไอ้ต่างประเทศเพื่อนบ้านนี่ล่ะ
เราเพื่อนบ้านบ่
อ่าครับ
อืม
มันออก06ให้เขาเจ้า06 09นี่ล่ะ
อืมแม่นแม่นแม่นอืม
เขาเจ้าก็ได้โอ้มียายอันนึงแล้วว่าอันอุ้ยน้องเบลขอบคุณหลายๆแม่มีเงินกินข้าวฮอดสิ้นเดือนแล้วว่าซั่น
อืม
ได้ยินจั่งซี้เราน้ำตาสิไหลนำ
เออ
ใจน้ำเพิ่นเนาะ
<laughs> ดี
แม่น
ค่ะ
ปลื้มใจเนาะเออเกิด
แม่นครับเราได้ให้แนวทางเพิ่นน่ะ
เออ
มาดีใจ
ครับผม
ครับ
นะเพื่อนเนาะ
เออ
ดีใจนำเพิ่น
เพิ่นมีขายกับเขาวไร่บ้าน
ครับผม
ค่ะ
อ๋อขอบคุณขอบคุณน้อง
ครับขอบคุณ
ครับ
เบลครับ
น้องเบลครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไปก่อน
ไปได้บ่เนี่ย ไป
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องเบลนะครับเนาะ
ช่วงเจ้าของบ่จักว่า
เอากุญแจรถลูกสิไปน้ำเขา
ครับ นี่นะครับก็มี 2223นะครับเป็น
ไป
เขาสิไปน้ำมือ
ทะเบียนรถที่
ไปในเมือง
อาจารย์ต้อมไปเจิมนะครับผมแล้วก็ เป็นเลข
จะเป็นแนวทาง
ที่น้องเบลไปงานนะครับผมก็มี 096 097 แล้วก็ 064 นะครับนี่ครับเป็นแนวทางนะครับผม
ที่ต่อ ขอ ติดตาม เป็นแนวทาง ให้เป็น ด้วยค่ะ
ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
น้อง สู้สู่ทุกคนเด้อ